วงมโหรีเครื่องหก หรือ วงมโหรีหลวง พัฒนาขึ้นจาก วงมโหรีเครื่องสี่ ในราวกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย โดยเพิ่มขลุ่ย และ รำมนาเข้าไปในวงชนิดนี้ สำหรับบทเพลง ที่ใช้บรรเลงในวงมโหรี โดยส่วนใหญ่ จะนิยมเอาบทเพลงที่มีอัตราจังหวะปานกลาง หรือปัจจุบันเรียกว่าเพลงอัตราสองชั้น โดยรูปแบบของการบรรเลงนั้น อยู่ในลักษณะของการบรรเลงเพลง จำพวกเพลงชุดหรือที่เรียกว่า ตับเรื่อง สำหรับคำว่าตับเรื่องนั้น หมายถึง การนำบทเพลงจำนวน 3-4 เพลงขึ้นไป มาร้อยเรียงกันแล้วบรรเลงต่อกัน โดยการเรียกตับเรื่องนี้ จะเรียกตามเพลงในลำดับที่หนึ่งของเพลงตับเรื่องนั้นๆ เช่น ตับเรื่องพระนคร มีเพลงพระนครเป็นเพลงอันดับที่หนึ่ง โดยในสมัยอยุธยา เรียกตับเรื่องว่าเพลงใหญ่ นิยมใช้ตับเรื่องที่มีความหลากหลาย จำนวน 21 ตับ โดยมีตับเรื่องที่ได้รับความนิยมมาก ได้แก่ ตับเรื่องพระนคร ตับเรื่องทำขวัญ ตับเรื่องอรชร นอกจากนี้ สามารถนำเอาเพลงที่อยู่ในตับเรื่อง มาบรรเลงแยกเป็นเพลงเดี่ยว ที่เรียกว่าเพลงเกล็ด ซึ่งในสมัยกรุงศรีอยุธยาเรียกว่าเพลงพลัด เช่น เพลงนางนาค เพลงพระธร เพลงอรชร และเพลงสายสมร โอกาสที่ใช้สำหรับบรรเลงในวงมโหรีนี้ นิยมบรรเลงกล่อมพระบรรทม ดังปรากฏในกฎมนเทียนบานเรื่อง พระราชนุกิจ ตอนที่กำหนดเวลาว่า 6 ทุ่ม เบิกเสภาดนตรี 7 ทุ่ม เบิกนิยาย 8 ทุ่ม 9 ทุ่ม เข้าพระบรรทม มหาปฐมตีนม่าน ซึ่งความหมายนี้หมายถึง การขับกล่อมด้วยมโหรีก่อนเข้าพระบรรทม ส่วนคำว่าเสภาดนตรี หมายถึง การนำนิยายพื้นบ้าน หรือชาดกต่างๆ เช่น พระรชเสน มาปรับปรุงขึ้นเป็นบทร้องมโหรีสำหรับขับกล่อมพระบรรทมได้ รวมถึงบรรเลงกล่อมหอ ในกลุ่มเจ้านายและขุนนางชั้นสูง ในปัจจุบัน หาโอกาสบรรเลงได้ยาก วงมโหรีเครื่องหกหรือวงมโหรีหลวง ประกอบด้วยผู้ขับลำนำหรือผู้ขับร้อง ทำหน้าที่ขับร้องบทเพลงไปตามลีลาของบทเพลงแต่ละเพลง โดยมีการใช้เสียงเอื้อน เออ อือ เอิง เอย สอดแทรกอยู่ระหว่างคำร้อง และตีกลับพวงเพื่อกำกับจังหวะหลัก
ราชหงส์ ชวนบริวาร
ผู้บรรเลงซอสามสาย ทำหน้าที่บรรเลงทำนองคลอเสียงร้องของผู้ขับร้อง ในบางครั้ง มีการประดับทำนองเพื่อบรรเลงแทรกในระหว่างการขับร้อง ผู้บรรเลงกระจับปี่ ทำหน้าที่บรรเลงทำนอง ห่างบ้างเก็บบ้าง ผสมผสานกับเสียงของผู้ขับร้อง และทำนองของซอสามสาย ผู้บรรเลงขลุ่ย ทำหน้าที่บรรเลงทำนอง ห่างบ้างเก็บบ้างโหยหวนบ้าง ผสมประสานกับเสียงร้อง เสียงซอสามสายและกระจับปี่ ผู้บรรเลงทับ หรือโทน ทำหน้าที่กำกับจังหวะย่อยให้แก่วงดนตรี
ใจ จะขาด
ผู้บรรเลงรำมนา ทำหน้าที่บรรเลงรับ ส่งคู่กับโทน เพื่อกำกับจังหวะย่อยให้แก่วงดนตรี
ใคร เล่าเจ้า เอ๋ย